สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกี้นักขุดครับมื้อนี้ ลงทุนขนาดครับเจ้าของบ้านมื้อนี้ ตัดนั่นเองตัดหยังออกให้เลยครับจากได้ดินได้ เขาไปเทข้างในถามว่าตัดออกบ่ได้ครับ ลงทุนกันเลยเขาได้ออกบ่ได้ครับรถดำก็ได้เดี๋ยวนี้ เบิ่ง เบิ่งหญิงเหล็กครับ สิออกได้บ่ ออกได้อยู่บ่ล่ะดิ <laughs> เขาไปแล้วได้ญาติได้บ้างออกอยู่หรอก เออ เออครับแคบแคบอีดีเลยปุ่นเขาไปได้แต่ว่าออกมาบัดนี้ครับบัดนี้ติดอีก ถอยไปถอยมาถอยอีกถอยอีก ถอยไป พี่เด้มันต้องตั้งลำตรงๆพี่เด้มันจะมาได้ดิ <laughs> เตียจะออกได้ครับบัดนี้ โซดโซดโซดมามามา มาอีก ขนาดเจ้าของเพิ่นตัดนั่นนี่ยังไงได้ครับนี่ ยังเหลือแคบขนาดนี้ <laughs> โอ้โหครับงานโหด <laughs> อ่ะพี่เอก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 ใช่อีกนะ โอ้กระจกกระจก ตั้งรับไหม บ่ได้บ่ได้บ่ได้ หายก็ เพิ่นเอานาเขามาบ่ โอ้ยก็แม่นแล้วจะต้องอันนั้นเด้ ต้องเอาดากตั้งตรงก่อน มันได้ได้บ่กระจกดิ มันต้องตั้งตรงพี่มันจังสิขึ้นมาได้ โอ้ยเพิ่นเอาหน้าเขาครับ เจ้าของที่ยาได้มากคอกงัวอีกยบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งยิงเล็กกัน <laughs> สิออกได้บ่ บ่ได้เจ้าต้องเอาดากไปผุนก่อนแม่ พ่อพ่อพ่อ <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวมาเฮือนเลยว่ะ
<laughs> โอ้ย
น่ะรถเพิ่นเต้นดองเลย
รถมันแห้งเนาะ
ปวด เดี๋ยวคาดว่าจำน้องเว้ย บ่
อันแนวนี้แนวนี้
ได้ไงล่ะสิออกได้
ถอยโยกเอาดากมาพี่แล้วเอาดากมาตั้งพี่ รถไถก็บ่มาเสยให้ได้ยอดี
มีไผเกิดขั้นเกียร์หักว่ะ
ถ้ารถไถเสยตัวเดียวออกให้เขายังได้ถอยตรงไปเดียน่ะ เป็นได้เงี้ยระบากแตกแล้วบัดนี้
เอาไว้นี่นะ
จะ <laughs> ไม่อย่าง มันเขายากบ่ <laughs> ที่ปราบเสี้ยน <laughs> เออไม่ต้องตีบอกว่าพี่แต่เจ้าต้องเอาดากไปพี่ยังว่า
ตีแล้วก็ถอยมันก็เราว่านี่เนาะมันพอดี
โมเมนต์ถัดตีโยกมาเดียวอวยดากพี่ เอาหัวตีโค้งมาดิหันเลย นี่เอาหัวเสิร์ชมาพี่ก่อน ตอบตอบมาพี่ แล้วก็ตีโค้งกลับขึ้นนะ เอามาพี่มาพี่ บอบอมันโพดมันโพดมันจ่อโพดเจ้าตกเตี้ยเรียกมาพี่
เดี๋ยวว่ามันถึงจะค่ะ
บอกข้ามันขัดสิพ่อโยกได้โย ทุ่นตีดากไปพุ่นไหมเอาดากเลี้ยวลงไปต้นม่วงพุ่นถอยไปพุ่นเลย เข่าพุ่นเลย ซ้ายไปซ้ายไปนั่นไหม ซ้ายไปพ่อพ่อยืนหันละถอยเลยซ้ายซ้ายไป เออนั่นละซ้ายไปนั่นซ้ายเลย ซ้ายไป พ่อพ่อ พ่อ
ไปแห้ง
<laughs>
เออ ข้าข้างดาคุณนี่ละบาน
ออกว่าได้อีกเขาได้เตียวออกว่าได้ก็แล้วแล้วเนี่ยดี เอากับเขามานี่ก็ถอยโยกก่อนดีถอยอวย
เที่ยวให้ตัดได้ทั้งอาทิตย์จนจำเสาล่ะ
<laughs> แน่นบ่มีจังหวะเวียงเนาะรถมันคันใหญ่แน่น่ะของข่อยแข่งคันใหญ่กว่าของเพื่อนอีกขากระจกข่อยมันกวก
เขาไม่ได้อยู่
เขามาอวยหัวมาแล้วก็ถอยโยกลงพุ่น
แต่ว่ามันค่ากระโจกมา
เออก็ข้ากระจกนั่นล่ะเขามาแล้วก็อวย มาขึ้นมาอีก เข้ามาเลยเข้ามาเลย
นี่ยังสิ
พอ ปฏิทัศน์หาถอยไปโยกไปทางใดยี่บ่ โยกไปอีกนะ ถอยโยกไปก่อน ถอยถอยเบิ่งจังหน่อยเบิ่ง มีจังหวะโยกบ่ บ่เบียดบ่เบียดบ่เบียด บ่ได้บ่ได้เจ้าต้องถอยก่อน ถอยมาเลยถอยมาเลย เบียดกระจกบ่ เออ หักหัวไปบัดนี้
เดี๋ยวเดียวเลยออกก็ได้ซ้ำรถ
โอ้ย เอ้ยออกบ่ได้ เนี่ย เองครับ เองเดี๋ยวจะออกให้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ออกได้แล้วครับพอดี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาลงเดี๋ยวออกให้เพื่อนครับออกบ่ได้ <laughs> มันต้องโยกเอาดากไปพูดกันยังวะ
มันถอยลงไปผมมันไปเขาได้
เออ
ว่าให้หักไปอีกคนไปบ่ได้ยังว่ามันเอาเข่าบ่ได้
โอ้
มันเอาเข่าแล้วมันเอาออกบ่ได้
สุดยอด <laughs> ที่ปราบเซียนเดี๋ยวเอาอีกกองหนึ่งครับบัดนี้แต่เอาลงนี่รถเนาะ
เออสี่รถเนาะเป็นว่าเดี๋ยวลงอันสองบ่ตัวนี้มันหาเนาะเป็นหกเป็นเจ็ดรถนะทั้งหมดนะ
เอาเจ็ดบ่ยังอีกสองบ่ดิ
เออให้อีกสอง
ยังอีกสองถ้าถอยถ้าถอยตรงมาประเทศนักสีได้ได้อยู่
เป็นว่าจะให้รถไถตามน้ำขันบ่พอที่เพิ่มนะอยู่
เออเออ
มัน
รถไถเดี๋ยวเพิ่นไปอันมาเดี๋ยวเพิ่นอันนั้นก็ได้
เจ้าเอาเที่ยงอีกก็ได้
เออ
เขาเขาก็ได้เที่ยงเลย
เออเดี๋ยวโยกจบเบิ่ง
พี่รถไถตามบ่ได้อยู่
เอออ่ะ จะเอารถเขาครับ เข้าก็ได้ อุ้ย โอเค เดี๋ยวสิเข้าแบบได้ครับเดี๋ยวทาเบิ่งกัน อ่ะถือให้เดี๋ยวเขาเข้าครับบัดนี้ โอ้ ยิงเล็กเขาออกบ่ได้ครับเขาได้ออกบ่ได้ยิงเล็ก <laughs> โอ้ยปราบ
ยังคือว่าหญิงเหล็ก
ปราบเสี้ยนแห้ง <laughs> ปราบเสี้ยนแห้งโอ้ยเจ้าของทีมันก็ลงทุนขนาดนี้ครับตัด สนนะเนี่ยสนจะยั่วออกให้ตะพืชได้อยากได้ดิน ว่าจะเอาอีกสักสองว่าสัน
เอาอีกบ่เนี่ย
สิไว้บ่
เอาอีกบ่
เราจะได้เพิ่มอีก เขาจะเอาเขาได้บ่ตอนนี้รถไถกับบ่มาเด้ถ้ารถไถมามันก็ทีอันนั้นอยู่
แม่นรถไถต้องมาอยู่ให้
อืม ต้องรอรถไถอีก รถไถเพิ่นมันขอโทษขาด ของเฮาน่ะเขายากกว่าเพิ่นเพราะว่าเฮามันกระจกกว้างกว่า หลังคาก็สูงกว่าเพิ่น
บ่มันหลังคามันสูงกว่าหั่นล่ะ
อืม
ความกว้างมันก็บ่คือกันหั่นล่ะ
นี่แหละติดขากระจก
หลังคาเฮามันสูงกว่าแค่นั้นเอง เอ้า
ติดอีกแล้วหลังคาตึง เออไอ้เพิ่นเบิ่งได้ผุดติดกระจกขาง เบิ่งครับเป็นกระจกขางโอ้ เดี๋ยวมันคัก
วิดแล้วบ่
จังตี้ครับ ติดไปเลย
โอ้ยหลายตาแล้วเนาะ
ว่าบ่เป็น เบิ่งเอาครับความยาก เอาเบิ่งสีหน้าคนขับนี่อันนี้เบิดแล้ว
เอาว่างเอาว่างก็ได้
เอาเลยบ่อ้าวโอเค
รถเขาเสียรถเพิ่นสิตามได้อยู่ดอกเนาะ
ได้ได้ได้ เอามาอีกอยู่บ่นี่
ฮะ
เอามาอีกอยู่บ่
มันได้เจ็ดรถนะ
เออได้หาบ่ทั้งทั้งนอกคนละเจ้ามันบ่
คนละเจ้า
เออเอามาอีกสองสัน
เอออีกสองรถ
เออเอาโอเค
เบิ่งแน่ใช่ค่ะเหือนนี่มันบ่วิดหลังคาจอดกันอยู่เนาะเว้ย
อืม
เอา ใส่ ใส่ฝีมือเอา <laughs> อีกผู้ละเถียวย่านบ่มาอยู่ เพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
คอยตอดออกได้อยู่ดอกคือเถียวแรก เออวิทย์มาแน่ละฮักมาอีกก็ได้
มันติดแก็บ กระจกขามาดิ
กระจกขางทางนี้
เออ
ตีกระจกขางล่ะ ใส่ล่ะ อ้าวมุนแล้วทางนั้น
นั่นกระติดท่านนี่กระติดเอาเบิ่งครับ
เอาเอา
เอออวยครับกระจก <laughs> โอ้
โอ้ยพับเลย
เบิ่งครับกระจกพับเลย เออ อยากเป็นอยากครับ
หลอดไปอีกเดียวหนึ่ง
ที เออ อ่าโอเคครับเดี๋ยวจะพอกันไปเฮ้าคลิปละคลิปนี้โอ้ยทรหดเที่ยงครับ
อ่ะวัด
ไปแล้วครับสวัสดีครับ